ฉันได้ปีนขึ้นไป โอ้ จะเป็นเพลงหวานเพลงไหนก็มีแต่เธออยู่ในนั้น ฮักที่อ้ายนั้นมี อ้ายก็มอบให้เจ้า เจ้าคงจะรู้ว่าเจ้านั้นบ่มีไผ ถ้าอ้ายตรงนี้ อ้ายอยากกอดเจ้าไว้ อยู่กับอ้ายได้บ่ อยู่กับอ้ายได้บ่ อยู่ตรงนี้ก่อน ให้อ้ายมากอด ให้อ้ายมาสูน ให้คลายหนาว ปีใหม่ปีนี้ อ้ายอยากบอกว่าเจ้าเป็นคนสุดท้าย ปล่อยฝันลอยไปกับสายลม หนาวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในนั้น อ้อ อ้ายสิเลิกดูดกัญชา อ้ายสิเลิกเมากันยา อ้ายสิเลิกกินโปกินหยัง อ้ายสิเลิกกินลีนนำ บอกให้น้องได้รู้เอาไว้ว่าอ้ายแรปเป็นอีสาน พูดอังกฤษก็ได้ แต่อ้ายบ่พูด อ้ายบอกจากใจว่าเจ้าเท่านั้นที่อ้ายมอบหัวใจ อ้อ อ้อ Missing you, love you too, don't touch me, take me you, I don't cry, I alone, friendly, you know my sing. อ้ายอยากบอก sing a song ผ่านเพลงนี้ออกไปให้น้องนั้นได้ยิน แรปอีสาน แก๊งจัด แรปอีสานได้ด้วย โอ้โห โคตรแก๊งอ่ะ ไอ้เหี้ย
แกสเกลแล้ว แกแดง